ชมเกมพิเศษนะครับ คุณพิเรนนะครับ มาไปครับผม โอ้เดินไวโคตร เดินไวมาก พี่จะทำอะไร อย่างนี้ต้องดันครับ เอามาค่ะแย่ขามาอัพเป่าอะฮะ ไม่แย่เว้ยเม็ดไปครับ นั่นแน่โคนมาเว้ยเดี๋ยวรอให้คุณเขาขึ้นกัน ไอ้โคนแม่งเอาว่ะเฮ้ยโคนแม่งดุเว้ย มันจ้วงเลยป่ะเนี่ย จ้วงมาจะได้หม่ำให้ ขึ้นขุนยังครับพี่ ไม่ยอมขึ้นขุนอ่ะเดี๋ยวรออีกหนึ่งจังหวะแล้วกันนะครับให้เขาขึ้นขุนไหม เร็วขึ้นขุนมาแล้วดีมากมาครับ เริ่มปฏิบัติการของเราได้แล้วเขาขึ้นขุนแล้ว กินโขนกินโขนกินโขน กินโขนครับกินโคนโอ้แม่งกินเลยเว้ย ใจลายนะเนี่ยเราเนี่ย ไปครับโคนเราขึ้นบ้างครับ กินครับกินครับ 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 เขาจะต้องดันเบี้ยลงมันแน่ๆเลยนะครับ ไม่วะ เจาะครับไม่ยอมดันเบี้ยเหรอเจาะดีครับ เรือเราจับอยู่ โคนเขาขาดอยู่นะท่านผู้ชม ทำอะไรวะ จะมาดันตัวนั้นเหรอ เอาไงดีวะกินโคนเขาหงายแต่เรากินโคน เรากินโคนดีกว่ามา เรือเขาต้องเสียจังหวะนิดนึงนะครับ อ่ะโดดครับโดดครับ โดดครับโดดครับ นั่นแน่ กินครับกินครับ หงายอ่ะปะล่ะ เฮ้ย โอ้โหร้าย ร้ายกินแม่งเลย กินแม่งเลยครับ กินแม่งเลยเราได้2นะครับ ถ้าเขาเอาเบี้ยกินโคนผมเนี่ยผมลุกก่อนนะเอาเรือขึ้นไปลุกก่อนเขาต้องกินเรือผมก่อนนะครับ อย่างงี้ท่านผู้ชมเรือผมเลยรอดเลยนะครับ อดเลยแทนที่จะได้กินเรือ กินเบียร์กินเบียร์ เดี๋ยว กินเบียร์กินเบียร์ กินมาเร็วกินมาเร็วกินมาเร็ว กินเบียร์ฉันมาเร็ว กินครับกินครับ หนีครับหนีครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ทำอะไรวะมาแทงเรืออีก มาแทงลงแทงเรือแดกแม่งเลยนี่เนี่ย มาแทงอะไร กินนี่ครับรอเลยล่ะ ลูกหนึ่งทีครับ
You.
เฮ้ยพิวดิวะ แป๊บนึงนะ ลูกหนึ่งทีครับ มาสแมน กินเบียร์ ผมกำลังลุ้นว่าเขาจะเอาเรือกินโคนผมเปล่าแม่งกินจริงเว้ยเฮ้ย ชับกินดิครับเรามีเรือสองลำกลัวเลยล่ะ กลัวเลยล่ะครับ ไปครับ มีเรือสองลำเว้ย ทำไรพี่ทำไร น่ากินเบียร์ตรงนี้ดีกว่ามาต่อไปเลย กินแล้ว ไม่ต่อกินแล้วแดกไม่หมด กินแล้วกินไม่หมดครับ โอ้ต่อเว้ยเฮ้ย ต่อว่ะต่อว่ะลุกเข้าไปลุกเข้าไป มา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 ทางนี้มาทางนี้ <laughs> เดี๋ยวจัดองค์ประกอบนิดนึงนะผู้ชมลูกก้อนหนึ่งดอก จัดองค์ประกอบครับจัดองค์ประกอบครับ จัดองค์ประกอบตายเถอะมึงตายเถอะมึง <laughs>